เดวาส์ เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้เดวาเนเชอรัลนะครับพาเพื่อนๆมาบุกงานมหกรรมไอทีครั้งใหญ่แห่งประเทศไทยนะครับผมนั่นก็คืองาน COMMART Summer Sale สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับซึ่งภายในงานนี้นะครับก็จะมีในส่วนของทางแบรนด์ดังๆต่างๆนะครับที่จะมาจัดแสดงสินค้าแล้วก็จำหน่ายสินค้าในราคาพิเศษนะครับรวมถึงทางเดวาเนเชอรัลด้วยนะครับก็จะมีการ จัดแสดงในส่วนของ live demo นะครับเครื่อง Workstation นะครับให้ทางสื่อมวลชนและก็ผู้เข้าชมงานนะครับได้สัมผัสนะครับการใช้งาน Workstation อย่างใกล้ชิดนะครับรวมถึงการจัดโปรโมชั่นนะครับการ์ดจอ gaming ราคาพิเศษเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับงาน COMMART ปีนี้นะครับจะมีอะไรน่าสนใจนะครับตามผมเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาอยู่ในบูธของ Advice นะครับผมซึ่งเป็น partner กับทาง เดวา เนเชอรัล นะครับผมตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูในส่วน live demo ของทางร้านเจไดนะครับผมผู้นำอุปกรณ์การ Modify พี ซี แล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์ระดับ High End นะครับผมที่เชื่อว่านักแต่งคอมในบ้านเราต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีโดยในงานนี้นะครับทางเจไดได้ขนเอาชุด live demo มาจัดแสดงให้เหล่าเกมเมอร์ได้ลองสัมผัสอีกหลายชุดเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของชุดแรกครับที่ทางร้านเจไดทำการประกอบนะครับเป็นในส่วนของเซต Intel นะครับผมที่ใช้การ์ดจอของทาง NVIDIA นะครับผมซึ่ง จะเลือกใช้นะครับในส่วนของชุดระบายความร้อนที่เป็น เอ ไอ โอ Liquid Cooling นะครับผมแล้วก็ใช้เคสที่เป็นแบบ custom นะครับผมจากทาง Inven D-Frame Mini นั่นเองนะครับผมรวมถึงใช้การ์ดจอนะครับในรุ่นของ จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ Reference นะครับจากทาง Leadtek นั่นเองนะครับเชื่อมต่อกันสามใบนะครับทำงานในแบบ ทรี เวย์ เอส แอล ไอ นะครับเพื่อแสดงเทคโนโลยีนะครับในส่วนของการใช้งานแบบ Multi Display อย่างที่เห็นนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า เป็นการเชื่อมต่อแบบสามจอแบบ Portrait หรือแนวตั้งนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีประโยชน์ในส่วนของการขยายสเกลนะครับภายในเกมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับโดยสังเกตได้ว่าการเล่นเกมในส่วนของ Far Cry สามนะครับสามารถปรับความละเอียดได้ที่ระดับ โฟร์ เค นะครับก็เล่นเกมได้อย่างไหลลื่นเลยทีเดียวนะสำหรับ Leadtek จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ Reference ตัวนี้ครับ ในส่วนต่อมาครับเรามาดู live demo ในชุดที่สองครับเรียกว่าอลังการไม่แพ้กันนะครับผมเป็นเซตของ เอ เอ็ม ดี นะครับผมที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผม โดยเซตนี้นะฮะจะแสดงการใช้งานแบบ Multi Display มากถึงห้าหน้าจอนะครับผมก็จะมีประโยชน์ในส่วนของการขยายมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับในมุมมองของการเล่นเกมนะครับผมโดยเซตนี้นะฮะขับเคลื่อนด้วยการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี อาร์ เก้า สอง เก้า ห้า เอ็กซ์ สอง นะครับที่เป็นการ์ดจอแบบ Dual จี พี ยู นั่นเอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่เป็นเกมเมอร์แล้วก็อยากมาลองสัมผัส พี ซี เครื่องแรงๆนะครับหรือว่าจะมา สั่งประกอบ พี ซี นะครับสำหรับการเล่นเกมก็สามารถเข้ามาได้ที่บูธ Advice นะครับที่ร้าน เจ ได ได้เลยครับ หลังจากที่เราพาเพื่อนๆไปดูนะครับ พี ซี ระดับ High-End นะครับสำหรับการเล่นเกมนะไม่ว่าจะเป็นแบบสามต่อห้าจอสุดอลังการกันแล้ว คราวนี้เรามาดูนะครับ พี ซี นะครับผมที่สำหรับการเล่นจอทีวีความละเอียดสูงขนาดใหญ่กันบ้างนะครับผมโดยเซตนี้นะฮะร้านเจไดประกอบมานะครับสำหรับการเล่นเกมสำหรับความละเอียดสูงเลยทีเดียวนะครับผมโดยจะเลือกใช้อุปกรณ์จากทาง Intel นะครับผมและใช้ระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling นะครับที่ custom นะครับโดยการใช้การเดินท่อแบบอะคริลิกใสนะครับแล้วก็ใช้น้ำยา coolant สีขาวนะครับผมมาในโทนดำขาวที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตกแต่งความสวยงามนะครับด้วยแสงสี แล้วก็ใช้อุปกรณ์ระบายความร้อนรวมถึงเคสนะครับจาก Thermaltake และที่สำคัญนะครับใช้ การทำงานแบบ Multi จี พี ยู นะครับโดยเลือกใช้การ์ดจอนะครับ Leadtek จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ Reference นะครับเชื่อมต่อแบบ two-way เอส แอล ไอ นะครับผมเพื่อส่งมอบ กราฟิกนะครับความละเอียดสูงนะครับมายังจอทีวีขนาดใหญ่จอนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของ เอ็ม เอส ไอ นะครับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับอีกหนึ่งผู้ผลิตนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับในงาน COMMART ปีนี้นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับอุปกรณ์ gaming โน้ตบุ๊กนะครับที่คิดว่าเกมเมอร์กระเป๋าหนักหลายๆท่านน่าจะอยากเป็นเจ้าของนะครับวันนี้ผมอยู่กับ เอ็ม เอส ไอ นะครับ จี ที แปดสิบ Titan เอส แอล ไอ นะครับผมซึ่งเป็น gaming โน้ตบุ๊กระดับ High End นะครับผมซึ่งทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับก็ได้มีการเอามาจัดแสดงนะครับรองรับการใช้งานมากถึงสี่หน้าจอนะครับด้วยโน้ตบุ๊กเพียงเครื่องเดียวนะครับผมซึ่งก็ จะมาพร้อมกับสเปคระดับ High End นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้นะครับ ซี พี ยู ในตระกูลของ ไอ เจ็ด นะครับใน Generation ล่าสุดนะครับเลือกใช้ Memory แบบ ดี ดี อาร์ สาม ความจุ สิบหก กิกนะครับผมแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Storage นะครับในรูปแบบของ พี ซี ไอ อี เอ็ม ทู นะครับผมซึ่งในเครื่องนี้นะครับติดตั้ง พี ซี ไอ เอ็ม ทู มาถึง สี่ ตัวเลยกันนะครับภายใต้เทคโนโลยีของ Super RAID นะครับเพื่อเร่งความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลนะครับโหลดฉากเกมให้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงการเลือกใช้ ดีไซน์นะครับรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง เอ็ม เอส ไอ ในโทนของสีดำแดงนะครับผมรวมถึงการติดตั้งนะครับ คีย์บอร์ดที่เป็น Mechanical Keyboard นะครับสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะนะครับซึ่งก็จะใช้สวิตช์ที่เป็น Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Switch นะครับในสีน้ำตาลหรือ Brown Switch นั่นเองนะครับสำหรับการเล่นเกม โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับผมและสำหรับการ เชื่อมต่อแบบ Multi Display นะครับที่รองรับสี่หน้าจอนะครับก็ก็จะมีประโยชน์นะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับ แบบ Multi Display นะครับอาจจะเชื่อมต่อจอแบบสามจอนะครับผมภายใต้เทคโนโลยีของ NVIDIA Surround นะครับสำหรับเล่นเกมให้มุมมองที่กว้างกว่านะครับแล้วก็เชื่อมต่อแบบหนึ่งจอแยกอิสระนะครับรวมเป็นสี่จอด้วยกันนะครับผมสำหรับการประมวลผลกราฟิกนะครับ จี ที แปดสิบ Titan เอส แอล ไอ ตัวนี้นะครับจะใช้การ์ดจอจากทาง NVIDIA นะครับในรุ่นของ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ เอ็ม นะครับเชื่อมต่อกันแบบ เอส แอล ไอ นะครับผมสองตัวด้วยกันนะครับก็แน่นอนว่าจะรองรับการเล่นเกมความละเอียดสูงและ Multi Display ได้เป็นอย่างดีสำหรับเกมเมอร์กระเป๋าหนักท่านไหนนะฮะต้องการเข้ามาลองของก็เข้ามาได้เลยนะครับที่บูธ เอ็ม เอส ไอ ครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำเป็นเครื่อง เอ็ม เอส ไอ Workstation รุ่น ดับเบิลยู ที หกสิบสอง โอ เจ นะครับ รุ่นที่เรามาโชว์ในวันนี้เนี่ยจะเป็น Workstation ขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว เรียกว่าเป็นสเปคตัวเริ่มต้นของ Workstation ของ เอ็ม เอส ไอ จุดเด่นของเครื่อง Workstation ตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่ตัวกราฟิกการ์ดหรือตัวการ์ดจอที่เลือกใช้ในตระกูลของ NVIDIA Quadro ครับ อย่างในตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยจะเลือกใช้เป็นกราฟิกการ์ดตัว NVIDIA Quadro เค สองพันหนึ่งร้อย เอ็ม เรียกว่าเป็นกราฟิกการ์ดที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับงานการออกแบบ ทรี ดี การขึ้นโมเดล สาม มิติ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานในการสร้างงานระดับมืออาชีพ ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับโน้ตบุ๊กในส่วนของตัว gaming ที่มีอาจจะมีสเปคสูง บางคนอาจจะมีคำถามว่าตัว Workstation เนี่ยจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบยังไงคำตอบคือตัว Workstation ตัวนี้ที่ใช้การ์ดจอตัว Quadro เนี่ยครับก็จะเรียกว่าได้รับการออกแบบมาสำหรับการสร้างงานระดับมืออาชีพโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับโน้ตบุ๊กในส่วนของ gaming แล้วการสร้างงานเนี่ยจะมีข้อได้เปรียบสูงกว่าเยอะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับผู้ที่สนใจใช้งานในระดับมืออาชีพเนี่ย เอ็ม เอส ไอ ขอแนะนำตัวนี้ครับ โดยที่นอกจากตัวการ์ดจอตัว Quadro ที่ใส่มาใน Workstation ตัวนี้แล้วเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับโน้ตบุ๊กที่เป็น Workstation ในแบรนด์อื่นๆเนี่ย เอ็ม เอส ไอ จะมีข้อได้เปรียบในส่วนของฟีเจอร์ที่ยกเรียกว่ายกถอดแบบมาจากในส่วนของ gaming แทบจะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดของ Steel Series ตัวระบบ Network Killer LAN แล้วก็ระบบการทำ Super RAID ที่ทำให้ความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลของตัว Storage มีความเร็วสูงกว่า Hard Disk ทั่วไปครับ ก็วันนี้ขอแนะนำเป็นฟีเจอร์หลักๆ คร่าวๆประมาณนี้ครับของ เอ็ม เอส ไอ ดับเบิลยู ที หกสิบสอง โอ เจ ครับ
สวัสดีครับ ผมร้าน ดับเบิลยู เอ็ม พี ครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง The Hulk ครับสเปคคร่าวๆก็จะมี ซี พี ยู ไอ เซเว่น ห้าแปดสองศูนย์ เค เมนบอร์ดจะเป็นของ เอ็ม เอส ไอ เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า เอส X Power ส่วนการ์ดจอจะเป็นของทาง เอ เอ็ม ดี ครับ อาร์ เก้าสองเก้าศูนย์ เอ็กซ์ โฟร์ way Crossfire นะครับ ส่วนแรมจะเป็น ดี ดี อาร์ สี่ ของ Corsair Dominator Platinum ก็ทีมการแต่งจะเป็น The Adventure ครับ ก็จะมี ฮักตัวนี้จะเป็นตัว The Hulk ครับ ก็ถ้าเป็นฝั่งนี้ จะมีมือของฮักทะลุออกมาบีบหัวอัลตอนไมเนนอยู่ ซึ่งจะให้ อรรถรสหรืออารมณ์ของการเล่นเกมไปในตัวด้วย สำหรับแรงบันดาลใจของการแต่งเครื่องนะครับ คือตอนแรกทำเป็นเครื่องกัปตันอเมริกาขึ้นมาก่อน แล้วก็เครื่องที่สองเนี่ยจะเป็นไอรอนแมนสามก็จะทำเป็นเครื่องฮักซึ่งให้มันเข้าธีมของ Marvel ของ Adventure ครับ ก็เลย แต่งมาประมาณสไตล์เนี้ยครับ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ ครับ สำหรับงานครับ COMMART ครับ สองพันสิบห้า ถ้าสนใจตัวจริงอยากสัมผัสอยากลองเล่นหรืออยากชมตัวจริงมาชมกันในงานได้ครับบูธ เอ็ม เอส ไอ ครับอยู่ใน Plenary Hall ครับ
และตอนนี้ครับผมอยู่ในบูธของ เจ ไอ บี ครับผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ชั้นนำของประเทศไทยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในโซนของการ modify พี ซี นะครับผมที่จะมีเหล่า modder ของประเทศไทยนะฮะจะมาจัดแสดงในในส่วนของ พี ซี ที่ผ่านการปรับแต่งมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับตอนนี้เครื่องที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ในรูปแบบของกัปตันอเมริกานั่นเองนะครับผมโดย นอกจากจะมาพร้อมกับสเปคในระดับ high-end แล้วนะครับก็จะมาในธีมนะครับหรือสีสันของกัปตันอเมริกาเลยทีเดียวนะครับโดยสังเกตได้ว่าจะเลือกใช้ในส่วนของโทนสีนะครับเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับรวมรวมถึงมีการติดในส่วนของผ้านะครับเป็นผ้ายีนนะครับเป็นตราสัญลักษณ์ของกัปตันอเมริกานะครับและที่สำคัญครับที่โดดเด่นเลยนะครับก็จะใช้ชุดระบายความร้อนที่เป็น Liquid Cooling นะครับผมซึ่งก็จะแยกในส่วนของท่อพักน้ำนะครับเป็นสองสีด้วยกันนะครับซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของกัปตันอเมริกานะครับก็คือสีน้ำเงินและสีแดงนั่นเองนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีการติดตั้งส่วนของโล่ของทางกัปตันอเมริกานะครับสำหรับเราเกมเมอร์นะฮะที่เป็นแฟนๆของทางมาเวลนะครับหรือว่ากัปตันอเมริกาก็สามารถเข้ามาสัมผัส พี ซี เครื่องนี้ได้นะครับที่บูธของ เจ ไอ บี ครับ สำหรับเพื่อนหลายๆท่านนะครับอาจจะมีความคุ้นเคยกับ พี ซี เครื่องนี้นะครับจากทาง Facebook FanPage ของเรานะครับผมใช่แล้วครับ พี ซี เครื่องนี้นะครับเป็น พี ซี ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า iBola นะครับเป็นผลงานของ modder อันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างพี่สุชาวนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ทางทางพี่สุชาวนะครับก็ได้เอา พี ซี เครื่องนี้มาจัดแสดงในบูธของ เจ ไอ บี ด้วยนะครับผมซึ่ง พี ซี เครื่องนี้นะครับพี่สุชาวนะครับมีการออกแบบและการ modify เองในทุกขั้นตอนนะครับโดยออกแบบมาในธีมแล้วก็ดีไซน์ของทาง Gigabyte นะครับผมมาในโทนของสีดำแดงนะครับแล้วก็เลือกใช้อุปกรณ์ของทาง Gigabyte ในตระกูลของ gaming นะครับผมรวมถึงการเลือกใช้ชุดระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling นะครับแบบ custom ออกแบบเองทั้งหมดนะครับผมโดยจะใช้น้ำยา Liquid Cooling สีแดงเพื่อให้เข้ากับชุดอุปกรณ์นั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็น modder นะฮะหรือต้องการ modify พี ซี แล้วก็ต้องการคำแนะนำจากพี่สุชาวนะครับผมหรือต้องการมาสัมผัสผลงาน modder นะฮะอันดับหนึ่งของประเทศไทยสามารถมาสัมผัสโปรเจกต์ iBola ได้ที่บูธ เจ ไอ บี ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศงาน COMMART Summer Sale สองพันสิบห้า นะครับที่ทาง Devas Natural นะครับเก็บภาพบรรยากาศสดๆมาให้เพื่อนเพื่อนชาวเดวานะครับได้สัมผัสบรรยากาศกันนะครับผมและที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับเป็นการ์ดจอนะครับ จากทางเดวานะครับที่ร่วมจัดโปรโมชั่นกับทาง Advice นะครับก็คือในส่วนของการ์ดจอนะครับ gaming สำหรับ ในตระกูลของ Leadtek นะครับรวมไปถึงการ์ดจอด้านการทำงานนะครับในตระกูล NVIDIA Quadro นะครับผมที่เราจะมีการจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับให้สำหรับ คนทำงานนะครับที่มองหาการ์ดจอ Workstation นะครับเพื่อการทำงานนะครับรวมไปถึงการ์ดจอ gaming นะครับสำหรับการเล่นเกมความละเอียดสูงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับที่บูธ Advice ที่นี่นะครับผมงาน COMMART Summer Sale สองพันสิบห้า แล้วพบกันใหม่ในงาน COMMART ปีหน้าครับสวัสดีครับ
เดวาส์ เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก